มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนฝนถล่มหนักจังหวัดไหนบ้างไปเช็คกันเลยนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยเองจะมีฝนลดลงแล้วก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ซึ่งขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และก็นครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ